สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฉวีวรรณ คูณมี เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์ตำบลนาโพนะคะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเราก็จะมีการทำมะม่วงนะคะ มะม่วงอบนะคะหิมพานต์อบของกลุ่ม เพราะว่าในชุมชนของเราก็จะปลูกมะม่วงกันเยอะ ก็เลยอยากทำสินค้าของการเกษตรของเราแปรรูปแล้วก็จะมาเพิ่ม มูลค่าเพิ่มให้ทางเกษตรกรบ้านเรานะคะ อันนี้คือเพิ่มการสร้างงานให้เกษตรกรด้วยนะคะ อันนี้เราจะเอามาทำเองก็คือ วิธีการทำก็คือเราจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ เอาไปนึ่งก่อนแล้วก็จะมา เอาไปตากนะคะ เอาไปตากให้แห้งก่อน แล้วก็จะมากระเทาะ เราจะมีเครื่องกระเทาะของกลุ่ม กระเทาะออกแล้วก็เราเราจะเอามา เอามาตากอีกรอบนะคะ ตากแล้วจะมาเอารอกเกี้ยวออก แล้วก็จะมาทำการอบนะคะ ก็จะเป็นออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้เราขายอยู่ที่ถุงละประมาณห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งกรัมนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าขายเป็นกิโลก็ประมาณห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็สินค้าของเราของกลุ่มเราก็จะมีอีกคือ ข้าวกล้องงอกชงดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวกล้องนะคะ เพื่อสุขภาพจะเป็นพวกข้าวไรเบอรี่นะคะ อันนี้กลุ่มทำเอง อันนี้เราขายอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมียี่สิบสี่ถุงค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะจะสั่งซื้อนะคะ มะม่วงหิมพานต์แปรรูปของเรานะคะ แบบอบนะคะ อร่อยหอมกรอบนะคะ เราสั่งทาง เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ หก ศูนย์ แปด หรือทางช่องทางการตลาดก็คือเราจะขายตามงานสินค้าการเกษตรของทางสำนักงานเกษตรอำเภอจัดบูธเราก็จะลงขายตามอำเภอตามจังหวัดนะคะ แล้วก็เราจะขายอยู่ที่บูธของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกประชุมทุกประจำเดือนนะคะ เราจะลงขายนะคะ ทีมงานเราจะมาขายที่นั่นนะคะ